สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนที่น้ำตกครับ ชื่อน้ำตก คนชม นี่นะครับ เดิน คอนกรีตเข้ามาเลยนะผ่านสวนปาล์มนะผ่านสวนดอกไม้มานะครับ แล้วก็นี่นะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับมาเล่นกันด้วยนะครับ ส่วนนี้ครับไฮไลท์ของที่นี่ก็คือนี่นะครับน้ำตกนะครับ ชื่อว่า เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปชมเลยนะครับ น้ำตก จังหวัดพังงานะครับ นี่ครับ ตรงนั้นก็จะมีนี่ครับ มาเล่นน้ำกันครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น แอ่งน้ำนะครับแอ่งน้ำตกนะครับตื้นๆนะครับ ลงไปนี่ครับไปตามน้ำคลองนะครับ ผมจะพาคนไปนี่ ไม่ไกลนะครับทุกคน ครับไม่ไกลเลยนะครับนู่นนะครับ เลยนะ ที่นี่ก็คือ สูงมากนะครับทุกคน สวยเลยนะครับน้ำใสมากนะครับอันนี้ก็ นี่ก็เป็นทานน้ำครับเนี่ย น้ำซึมออกมานะครับ นี่ครับไหลมาอย่างนี้เลยนะครับ มี พี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาเล่นกันนะครับนี่ครับ ทุกคนน้ำใสมากน้ำใส ส่วนข้างบนนะครับผมจะซูมให้ดูนะครับทุกคน นี่นะครับ สวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับ ชื่อน้ำตกภูผาสวรรค์นะครับทุกคน นี่นะให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวไปเดินตรงนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้น้ำ ดูนะครับน้องๆพี่ๆเขาเล่นกันประมาณ ครับน้ำไม่ลึกนะครับทุกคนนะครับ น้ำสีฟ้าเลยครับน้ำใสมากนะครับทุกคนดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับทุกคน แอ่งน้ำจะใสมากนะครับไหลลงไปนะครับนี่ครับเป็นทานน้ำไหลลงไปนี่นะครับ ไหลลงไป แอ่งน้ำไม่ลึกนะครับสามารถเล่นได้นะเด็กสามารถเล่นได้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ให้ทุกคนชมแค่นี้ก่อนนะขอบคุณมากๆนะครับทุกคนนี้ครับ